เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 เวลาประมาณ 15.30 โดยการอำนวยการของพันตำรวจเอกวินิจฉัย พินิจศักดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก พันตำรวจโทสมชัย หมายมั่น รองผู้กำกับป้องกันปราบปราม พันตำรวจโทอมรเทพ สุขัน สารวัตรป้องกันปราบปราม เจ้าหน้าที่ตรวจชุดจับกุม ร้อยตำรวจเอกธนสิทธิ์ เพิ่มพูน รองสารวัตรป้องกันปราบปราม พร้อมกำลังได้ร่วมกับจับกุมตำตะนายสมศักดิ์ กระแส อายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 52 หมู่ที่ 21 ละแดด อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย โดยกล่าวหาว่า เสพสารระเหยตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตรา 105 มาตรา 163 พร้อมด้วยของกลาง 1 ถุงยางพลาสติกบรรจุสารระเหยกาวเหลือง 2 กาวยางเหลืองยี่ห้อด็อกคูณ 66 ขนาด 200 มิลลิลิตร ไม่ได้เปิดใช้จำนวน 1 กระป๋อง เปิดใช้แล้วจำนวน 1 กระป๋อง 3 กระเป๋าเป้สะพายสีดำจำนวน 1 ใบ สถานที่จับกุม หน้าสนามกีฬาเทศบาล ถนนสนามกีฬา ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในวันนี้นะครับ สถานีตำรวจภูธรช้างเผือกได้มีการนำอุปกรณ์เครื่องมือมาใช้ในการปฏิบัติงานเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ของสายตรวจ ในการเข้าระงับเหตุบุคคลที่มีอาการคลุ้มคลั่ง มีสติไม่สมประกอบ หรือก่อความไม่สงบในพื้นที่สาธารณะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอ ฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไมค์ก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย หน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกล ทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนอหัวใจ ห่มผ้าเป็น 10 ผืนก็ยังไม่อุ่นหนอหัวใจ นานๆรอวันที่ฉันจะเจอเธอ